สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะคะเราต้องมาช่วยกันโหวตให้เกม Freefire เป็นเกม eSport Mobile of the Year แล้วล่ะค่ะ วิธีการโหวตนะคะ ตามนี้เลยครับทุกคน ก่อนอื่นนะคะ กดเข้าลิงก์นี้มาเลยครับ นี่เลย อันนี้จะทำในมือถือนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกอันแรกค่ะ Vote for Community นะคะ พอเข้ามาปุ๊บอะเราก็เลือกโหวตนะ เขาจะให้เราโหวตทั้งหมด 5 อันนะคะ ฉะนั้นเราโหวตทุกอันเลยเนาะ อันไหนเราก็เลือกมาอันหนึ่งแล้วกันนะคะ เลือกโหวตไปเลยเนาะ อันไหนที่เรารู้จัก ใครที่แบบว่าอยากรู้จักอันไหนก็สามารถ Google หาได้นะคะ จะเอาที่จะรู้จักนะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ตรงนี้เลยเน้นย้ำสำคัญมากสำหรับพวกเรา eSport Mobile Game of the Year นะคะ จะกดเลือกเกม Freefire เลยครับ สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็กดตรงนี้เลยครับ Submit Vote นะคะ แล้วเขาก็จะโหวตให้เรานะคะวันนี้จะมีอะไรให้ช้อปปิ้งหรือเปล่านะ โอ้ทุกคน อันนี้ค่ะ ตัวละครคาเพล่านะคะ เขาเอามาเปิดขายแล้วนะ สามารถไปกดสุ่มได้นะคะ ที่ตู้ Lucky Royale ตัวละครตัวเนี้ย ทักษะก็คือฟื้นฟูเลือดนะคะ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพไอเทมฟื้นฟูเลือดนั่นก็คือแบบเวลาเราพันยาหรือว่าใช้ไอเทมเพิ่มเลือดต่างๆ เนี่ย มันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะ แล้วก็ลดอัตราการลดลงของเลือดด้วยเมื่อล้มนะคะ เวลาเราล้มหรือว่าเพื่อนร่วมทีมเราล้มเนี่ยเลือดมันก็จะไหลช้าตัวละครนี้ดีสำหรับใครที่เป็นสาย support ตัวละครนี้แนะนำเลยครับโอ้วันนี้ไม่มีอะไรให้ช้อปปิ้งเลย งั้นไปเล่นกับเพื่อนเลยละกันทุกคนไปเอ้ยอยากเปลี่ยนชื่อมั่งอ่ะ
ใครว่าแคมป์แต่ป้อม
อาร์ม
ผมไง
อิม เอ้ยใครเอาแคมทั้งเกมอ่ะ แคมในส้วมได้ปะวะ ไม่ได้
แคมป์ในเสื้อพี่จัดมินโอเสียภาพพจน์เสียภาพพจน์สุดๆโคตรเสียภาพพจน์เลย
เหี้ย
ไม่ในเสื้อกันนะแอบก่อนละกาน
แอบในส้วม
เฮ้ยชื่อเราน่ะโอ้
โอ้ยแต่ละชื่อไถ่อยากจะไถ่จริง
เฮ้ยเธอ
อ๋อจะเล่นนอกหมอกกันได้ไหม
ต้องแคมป์ป้อมไม่ใช่เหรอเธอมาเดินอะไรแถวนี้
ผมในบ้านเนี่ย
แบบ
ผมต้องแอบอะไปหาที่แอบก่อนละกัน
<chuckles>
ไป
นี่เราAW ปะ
แต่ป้อมขึ้นเลยแต่ป้อม
ที่จริงเราควรพกแต่ยานะเว้ย
โหพี่เจ้าจริงเหรอเอาแค่ชื่อก็พอพี่
อ๋อเหรอ
ใช่
จะไปสู้อะไรไปสู้เขาพี่เอามีดไปสู้เขาเหรอ
การ
หายเลย
โคเวอร์มีโคเวอร์มี โคเวอร์มี
โอมิคริส
โคเวอร์มีโคเวอร์มี
เฮ้ยหัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่งชัดเลยชัดเลย
สวย โคเวอร์มีโคเวอร์มี
เฮ้ย
โคเวอร์มีโคเวอร์มีโคเวอร์มี
มึงบอกตัวเองก่อนอิมเฮ้ย
โคโยตี้โคโยตี้โคโยตี้ขึ้นปะล้อ
เฮ้ย
ไม่ใช่โคโยตี้พี่โคเวอร์
สวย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 น้องชายสวย
ผมไม่มีปืนชาร์จพี่ไม่มีปืนชาร์จขึ้นไปเลย
โดนไปตัวละ198โดนไปตัวละ198ใครโดดเลยวะนะเฮ้ย
พี่ขอโทษ
ใครเมื่อกี้ไม่ขึ้นมาชาร์จโดดเลยหน้าต่าง
พี่โดนเลย
ใครวะ
อ๋อ
แต่ตีสายแอบไม่ใช่เหรอ
เออนั่นดิ
แชร์แล้วครับขอบคุณครับ
ท่านวัน
อุ้ยคน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เออโอเค
เฮ้ย
มาแต่ดู stream
เฮ้ยเฮ้ย
เยอะเยอะเยอะแล้ววะ
ดาวหนึ่ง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 
ไม่ได้ ทีม
พี่ไปชุบได้อยู่แต่พี่ไม่มีไอวอนนะ
ขวาเจ็บขวาเจ็บ
พยายามใช้ภาษา
โอ้โห
กูไม่ได้
ตอนนั้นน้องอ้าว
สวย ใช่ขอบคุณ20 ดาว
เฮ้ยเยอะพี่ตึงด้วยพี่ฮัลโหลระวังแคมป์ในบ้าน
เอาไว้โอ้โห
ตรงนั้นตึง
ฟังไว้
พี่
ใจเย็นใจเย็น
ดูชื่อแต่ละคนดิ แคมป์ในส้วม
ว้าย
บนบ้านยิงบนบ้านยิงตรงไหนวะน่ะ
หลัง สวย
อุ้ยเล่นกดค้างเลย สวยพี่จัด
เอาดิ
ไหว
แอบก่อนละกัน
อย่าให้ต้องแคมป์
ไปอีกแล้วทุกคนดูดิ
พี่ไม่มีไอวอ เลย
เอาไหมพี่
เอาครับ จริงๆเขาชื่อแคมป์แต่ป้อมเพราะเขาไม่ได้แคมป์ป้อมไงเขาเลยไปก่อน
พี่ผมไง
แอบก่อนละกัน
ข้างบนบ้านอยู่ข้างบนบ้าน
ไว้หลังพี่ฮัลโหลบนหลังคะ
อยู่ข้างบนนี่ไง
อยากอัพสูตรมากกว่าครับ
เฮ้ย ไม่เงย จับไม่มียิงไม่โดนลองไว้ก่อน
<laughs>
ดาวหนึ่งพี่
บนหลังคามันก็เอาจังเลยวะ
ใช่พี่
โดดลงแล้วพี่โดดลงแล้วโดดลงแล้ว
โอ้นึกว่า
อยากเป็นลูกเคยของแม่เจ้า เออไม่มา
ว้าว
เปิดปะเปิดปะ
หมด หมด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 
ไอวอเก้าลูกนะ
ขอมั่งดิพี่ผมมีลูกเดียว
อ้าว
พี่จัดเล่นกล้ามนะทุกคนถ้าใครเคยเห็นกล้ามพี่จัดแล้วจะ
ใช่พี่เกณฑ์หาแล้วไม่จะพูด
ใหญ่กว่ากล้ามผมอีกอะจริงๆไม่พูดหรอก
เดี๋ยวขอไม่พูดดิ
อันนี้คือหาเรื่องพี่อยู่ใช่ปะ
ไม่ครับพี่ไม่ครับพี่ครับพี่ครับ พี่จัดมาครับพี่จัด
อ๋อมันคือโอ๊ยคน
เนี่ย เฮ้ยตายสาม
บนเขาคนบนเขา
มันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นมันไม่เห็น
เอ้ย
ยัง
ยิงดียังเออเฮ้ย
มันมีเพื่อนไอ้เชี่ยมันมีเพื่อน
ที่ลงตลาดไม่ใช่ครับเด้อ
หลั งมี
โอ้ยิงตายเหี้ย หลังไม่พอหลังไม่เขียวหลังเข้า
หลังเข้า
เฮ้ยมันไม่ตาย
จัดเอาพี่จัดหลุด
มันไม่
จัดหลุด
จัดหลุด
ตายเฮ้ยแกมันไม่ตาย
พี่จัดหลุด จัดหลุดพี่
อุ้ย
พี่ชัดเน็ตปิง
ไม่พี่เน็ตพี่หลุด
โอ้โห
พี่ปิงพี่จัด
ทำไมอ่ะ
คือนะมันจะ
แอบก่อนละกัน
แอบก่อนแล้ว
แอบก่อนละกัน
เซนทันไปเซนทัน
ไป
ไม่ไม่ไป
เซนทันเลย
สิไป
เอา
ไปสิ
ไม่ตีหนึ่งขวามือทุกคนไหวไหมไหวพี่
ไหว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 วิ่งละไหวละไปไป
ขวาหรือซ้ายเอาให้แน่
พี่กูตั้งกล้องอยู่พี่เอ้ากูตาย
ไป
หาย
เฮ้ยอย่าหวั่นดิเฮ้ยเอาทำไมทุกคนหวั่นเฮ้ย
เอ้ยใครพาโดดอ่ะ
เอาปืน แม่งไม่มีปืน
แล้วคนอยู่ไหน
เอาแล้วเราจะไปไหนเนี่ย
คนอยู่ลงตีเหล็ก
ใช่เราไปไหน
ไม่รู้ว่าพี่ตามอีแอบไปก่อนอะ
<laughs> ไม่รู้ <laughs> โอ้โหแม่ง MP คุณว่าคุณหยิบได้ปืนอะไรไม่ได้ดู
พระเอกมาแล้วครับ
เฮ้ยพี่ในโกดังมีเฮ้ยพี่สองตัวพี่พี่ผมไหวผมไหวพี่ผมไหวผมไหว
เอาเลยเอาเลย
ฮะ
เจ็บมากดาวสวย
ปืนพม่าปืนพม่าเป็นไงวะพี่
โอ๊ยกูตายพี่อ้ำ
เฮ้ยหลังเข้าอิมหลังเข้าสวยอิมไหวไหวอิมพี่ไหวอิมพี่ไหวปล่อยพี่อิมปล่อยพี่ปล่อยพี่
โอ้ย
พี่ไหวชาร์จชาร์จชาร์จกระโดดยิงละกระโดดยิงละดาวแปดดาวแปดดาวแปดพี่ไหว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 ปล่อยพี่พี่ไหวพี่ไหว
หิว ครับพี่
เมื่อก่อนเคยคิดว่าตัวเองขี้บ่นแต่พอมาเจอตี้นี้แล้วโอเคกูไม่ได้เป็นคนเดียว
ลอกขี้บ่นเรียกว่าแหกปาก
อันนี้ไม่ได้เรียกขี้บ่นพี่อันนี้โวยวายพี่แม่ง
อ๋อเหรอแบบนี้เขาเรียกโวยวายเหรอ
ไม่ใช่อยู่แล้วใช่แล้ว
นี่ลามมา
เฮ้ยอิม
stream กูหมดแล้วเนี่ย
คนบนเครื่อง
แคมป์อยู่
เอ้ย
บิน
ฮะ
ฮะ
บนเครื่องบินเครื่องบินตก
เครื่องบินไปแล้วพี่
ไม่มันตกแล้วเครื่องบินเนี่ย
เครื่องบินไหนก็นั่นไงก็ชื่อก็บอกอยู่แคมป์ป้อม
ก็ดูชื่อ แคมป์ป้อมโอ้ยแคมป์แต่ป้อมเนี่ย
เสียงเพลงเสียงอะไรดังไปบอกได้นะครับผม
ชื่อที่ผมไรเส้นห้าครับผม
แต่เมื่อกี้เขาเห็นหัวคนวิ่งนั่นไงนั่นไงนั่นไงต้นไม้น้ำตาล
ไหน
ไปเห็นปะ
ไม่เห็นติดตาม
ไหนอ่ะ
ลงไปทุ่งหญ้านู่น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 
ท้อต้นไม้น้ำตาล
ไหนต้นไม้น้ำตาลที่มันต้น
นู่นนู่น
ต้นไหนพี่ฮัลโหล
น้ำตาลต้นมันอ่ะ
W285 W285 น่าเห็นหัวมันยังตรงนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อเห็นแล้ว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 
โอ้ยิงมัน
พี่เขาหัวไปหนึ่งแล้วพี่จัด
เนี่ย อืม อืม อืมดาว
ต้นไม้น้ำตาลท้อเลย
<chuckles>
แม่เหมือนมีน้ำตาลอยู่ต้นเดียว
ก็มันมีอยู่ต้นเดียวดูแถวนี้ก่อนมันมีกี่ต้น
คิดมีไว้ขู่ คิดมีไว้ขู่ฮัลโหล
ไม่เนี่ยอันนี้ก็น้ำตาลอันนู้นก็น้ำตาล
ใช่ครับ
ไม่มันสีเขียวโอ๊
อะไรกันครับเนี่ย
ย
น้ำตาล
เอามีดไปคนละเล่มแข่งกันซะ
<laughs>
ไอ้แคมป์แคมป์แคมป์
ถ้าเป็น ถ้าเป็นโทรศัพท์สมัยก่อนนี่
เฮ้ยเอาให้ตามชื่อเอาให้ตามชื่อดิ
แอบไหมอ่ะแอบไหมอ่ะ
แอบแตก
เฮ้ยเออเดี๋ยวโอเคแคมป์ถิ่นผมแคมป์ถิ่นผม
โอเคพี่จานเขาโซ่อยู่ที่ห้องเสื้อ
ผมไหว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 
เดี๋ยวพี่กลับห้องก่อน
เฮ้ยอันนี้ถิ่นผมคุณต้องฟังผมถิ่นผมคุณฟังผม
ผมไหวผมไหว ผมไหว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 
เฮ้ยส่วนพี่ส่วนต้องถามอาจารย์อิมเลยนะเนี่ยแคมป์แต่ป้อมเนี่ยคนนี้เลยเนี่ย
แล้วแคมป์ส้วมจริงด้วย
ไอออกไปอิม
พี่จันทำอะไรวะมีคนแอบอะไรวะ
โอ้ทำไร
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เบอร์สี่มึงไปดิเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปสิไปอยู่ป้อมดิไป
เฮ้ย ไป ไปไปป้อมไปไล่มันทุกคนไล่มัน
อะไรจริงจัง <chuckles> อะไรจริงจัง
อะไรคนแรกจริงจัง
เดินทางปลอดภัยนะอิม
ครับพี่
อยู่เลโซน
ป้อม
พี่ไปด้วยดิ
ไก่
ใครเราจะตายไหมพี่จัด
ไม่ตายไม่ตายรถคันนี้ไว
ถ้าตายกดเลย
ใช่หรอ
ใช่ไวสุดแล้ว
เอาจริงๆไหมแอบตั้งแบบพี่อาร์มเหมือนว่าแอบก่อนละกันแต่คนละ เนาะผมรอเรือการก็รอลิงอะไรอย่างเงี้ย
ขอโทษได้ปะล่ะขอโทษได้ปะล่ะ
เอาปะ ได้นะถ้าได้
รอจุฬาไหมเดี๋ยวนี้รอจุฬาวันนี้เปลี่ยน3ชื่อแล้วเนี่ยวันนี้
ถ้าไม่มีบัตรเรื่องลบความคิดจบ
ไปเถอะ
จะไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ
ไปเถอะพี่
ใช่ครับเนี่ย
นั่นดีเรายังพี่ยังไม่ได้คิวเลยนี่หว่า
ใช่
เอ๊ะ
ก็จริง
เฮ้ยไอ้วอลข้างล่างอ่ะเธอ
ใช่
อือฮึ
ไหนหรือ
โอ้กูจะเก็บของเนาะยิงเลย
ข้างบนบอก
พร้อมลุย
มาดิ
ไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยัดดิยัดดิ
ดาวหนึ่ง เอาเยี่ยไม่ตายอีกฮะพอเลย
ดาวหนึ่ง
ดาวสอง
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ดาวสาม ดาวสี่
ได้วะ
ดาวห้า
แม่งเยอะแม่งเยอะแม่งเยอะ ทันปะวะ สวย
ชุบได้ชุบได้
ดาวหก โอ้โหดูเลือด
มันไอ้นี่ว่ะนิดเดียวอ่ะเลือดนิดเดียวเลยเมื่อกี้
ดาวหนึ่ง
เฮ้ยเหลืออีก2ตัว ต้นไม้หลังต้นไม้หลัง
โอเค สวยพี่
อ๋อ
เจ็บเจ็บเจ็บสวย
รักครับผมรักครับรักผมก็รักครับผมรักครับรักทุกคนนะครับ
เอาเฮ้ยมันมีคนอ่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอามันมีคนเหรอ
<chuckles>
โอ้กูท้อ
เอา
คนอยู่ไหนอะ
ตายซะ
มันอยู่ตรงข้างล่างไม่รู้มันดักวงมันดักวง
เฮ้ยมันดักมันดักเนิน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  มันดักเนินพี่อ้อมไปเลยพี่จาร์ดไปพี่สวยพี่สวยสวยไปพี่สวยพี่
อ้อมซ้ายอ้อมขวา
ขวาพี่ขวาพี่ไปซ้ายทำไมซ้ายมันลงน้ำ
สวยสวย สวยสวยพี่สวย สวย สวย
ไอ้ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันดักพี่มันดักมันดักเฮ้ยไอ้อิมมึงไม่ยิงเลยวะเฮ้ย
เฮ้ยไอ้อีมันยิงได้นะตรงนั้นอ่ะซ้ายนี่อิมตรงรางรถไฟอ่ะ
ไอ้ยศนามัน
<laughs> พี่จัดกลัวไปรอดวะ
สาวและเจอทุกคนด้วยนะครับผม
เฮ้ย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 รอดีรอดี
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมทุกคน
นะฮะดูดิ
รอดี
ล่าเนี่ย
เป็นท่านั่งก่อนอึ๊บขอบคุณ10 ดาวนะผมเดี๋ยวขอเล่นก่อน
นี่ไงเฮ้ยดำๆอ่ะเฮ้ย
เอ็
ตรง
ม
ที่นั่งลานชลาเฮ้ย
<laughs> พี่จัดกลัวไปรอดวะ
สาวและเจอทุกคนด้วยนะครับผม
เฮ้ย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 รอดีรอดี
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมทุกคน
นะฮะดูดิ
รอดี
ล่าเนี่ย